แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์พยากรณ์
แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์
สวัสดีนะคะ คลิปนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนูนะคะ ประจำรอบเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 นะคะ การโคจรของดวงดาวจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ การทำนายดวงโดยรวมแบบนี้นะคะ จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เป็นดาวที่โคจรเข้ามาในพระเคราะห์นอกนะคะ ซึ่งก็เรียกกันในทางโหราศาสตร์ว่าเป็นดาวกรรมใหม่นะคะ สำหรับใครที่อยากเช็คราศีนะคะ ก็ดูรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ท่านสามารถเช็คจากวันและเดือนเกิดของท่านนะคะ ส่วนท่านที่อยากทราบลัคนานะคะ ลัคนาราศีท่านจะต้องทราบ วันเดือนปีเกิดและเวลาที่ท่านเกิดนะคะ รวมถึงจังหวัดที่เกิดนะคะ เพราะว่าองศาและลิบดาของแต่ละท่านนะคะ ที่อยู่ในเกณฑ์ของดวงชะตากรรมเก่านะคะ ตามหลักโหราศาสตร์เรียกว่ากรรมเก่า คือดาวแต่ละคนจะสถิตในเรือนที่ไม่เหมือนกันนะคะ
แม่มดพยากรณ์ แม่มดพยากรณ์
มีหลายๆท่านนะคะถามมาว่าทำไมคนที่เกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกัน แต่ลัคนาราศีต่างกัน เนื่องจากว่าท่านที่มีลัคนาราศีของตัวเองนะคะ ท่านจะสามารถเช็คองศาดาวและความต่างนะคะ เกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันคนละเวลาแต่ลัคนาราศีจะอยู่ต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นการเช็คแบบโหราศาสตร์ไทยนี้นะคะ การดูดวงแบบนี้ขอบอกเลยว่ามีความแม่นยำสูงมากนะคะ แต่ถ้าท่านดูโดยทั่วไปตามวันและเวลาหรือว่าการดูตามราศีก็สามารถดูได้ตามคลิปที่เราได้ลงรายละเอียดไปแล้วนี้นะคะ ส่วนท่านที่ มีลัคนาที่ท่านเคยตรวจดวงเอาไว้อยู่แล้วนะคะ หากดาวของท่านในภพเรือนใดที่มาจาก3ภพนี้นะคะ ก็คือภพของอรินะคะ มรณะ วินาศนะคะ รวมถึงทักษาจรที่เป็นดาวกาลีของท่านนะคะ เพราะว่าทุกคนจะต้องมีดาวที่เป็นดาวด้อยในทักษา1ดวงนะคะ ท่านก็ต้องมาบวกลบกับการทำนายในครั้งนี้นะคะ มาดูการโคจรของดวงดาวของรอบเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวพุธจะยกเข้าสู่ราศีมังกร วันที่ 10 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 10 มีนาคมค่ะ ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกุม วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมค่ะ แล้วก็ดาวเกตนะคะ จะยกเข้าสู่ราศีเมษวันที่ 20 กุมภาพันธ์ เป็นเวลา
แม่มดพยากรณ์
55วันนะคะ ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีมังกรวันที่
แม่มด
22 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 22 มีนาคม ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีมังกร 26 กุมภาพันธ์ เป็นเวลา 55 วันค่ะ แต่ว่าในรอบเดือนนี้นะคะ ที่ดาวอังคารย้ายนะคะ ดาวอังคารจะเดินเสริฐนะคะ ความหมายของเสริฐก็คือการเดินอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ เดือนนี้นะคะ ท่านจะมีดาวคู่มิตรนะคะ ก็คือดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวคู่มิตรราศีกุมนะคะ เป็นราศีธาตุลมนะคะ แล้วก็ดาวพุธกับดาวเสาร์นะคะ เป็นคู่สมพล ราศีธาตุดินค่ะ ส่วนตำแหน่งดาวนะคะ ดาวราหูของท่านปัจจุบันเป็นนิจนะคะ ดาวอังคารนะคะ มีตำแหน่งเป็นอุดตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ไป 55 วันนะคะ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเทวีโชค 22 กุมภาพันธ์ นับไป 1 เดือนนะคะ แล้วก็ดาวอาทิตย์เป็นประเกษตรในราศีกุมค่ะ ตั้งแต่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมนะคะ ส่วนดาวเสาร์ของคุณนะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ในราศีมังกร การดูดาวที่โคจรที่ย้ายเข้ามาในแต่ละราศีนะคะ นั่นหมายถึงการที่ดูว่าดาวของเราไปอยู่ในบ้านเรือนไหนนะคะ มาจากภพไหนอยู่ภพเรือนไหนนะคะ ส่วนลัคนาจะเป็นดวงเฉพาะบุคคลนะคะ ที่จะบอกลักษณะนิสัยของดาวที่มาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นๆนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนูนะคะ ดาวตัวตนของท่านนะคะ ซึ่งเป็นดาวเกษตรก็คือดาวพฤหัสนะคะ ลักษณะของพฤหัสคือเป็นคนที่มีความเมตตานะคะ ขี้สงสารใจอ่อนนะคะ เป็นลักษณะของคนที่มีความรู้ชอบให้ความรู้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนนี้ตำแหน่งดาวตัวตนของท่านไปสถิตอยู่ในภพเรือนไหนนะคะ แล้วก็มีผลอย่างไรกับดวงชะตาของท่านกันบ้างค่ะ ค่ะ เรามาดูดาวตัวตนของท่านณปัจจุบันกันก่อนนะคะ ที่ทำตำแหน่งโยกหน้ากับลัคนาและสถิตอยู่ในภพเรือนของสหัชชะนะคะ ซึ่งภพเรือนเดิมของดาวพฤหัสนี้นะคะ มาจากภพเรือนตนุก็คือตัวตนของท่านนะคะ แล้วก็ภพเรือนของพันธุนะคะ ตามความหมายก็คือตัวตนของท่านคือตัวของเราตัวของท่านเองนะคะ ส่วนพันธุมาจากเรื่องของบ้านที่ดิน เรื่องของญาตินะคะ หรือความหมายทางภารตะก็อาจจะหมายถึงความหมายเรื่องความสุข แล้วก็สำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการศึกษาการไปเรียนต่อนะคะ สำหรับตำแหน่งที่โยกหน้าลัคนานี้นะคะ ดาวศุภเคราะห์นี้จะให้คุณกับท่านนะคะ ท่านอาจจะสร้างบ้านสร้างรถนะคะ โดยตัวท่านเองแต่ดูจาก เรือนชะตาแล้วนะคะ เกี่ยวข้องกับพันธุนะคะ ท่านอาจจะได้เป็นมรดกทรัพย์สินนะคะ เป็นทรัพย์ใหญ่ค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยทีเดียวค่ะ อาจจะเป็นพินัยกรรม หรือเป็น เรื่องของการซื้อสินทรัพย์ใหญ่ๆนะคะ การซื้ออะไรก็ตามแต่ที่เป็นสินทรัพย์ใหญ่ๆ สินทรัพย์เงินที่เป็นก้อนนะคะ รถก็ได้ค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ตำแหน่งดาวตนุของท่านจะมีดาวสถิตด้วยกัน3ดวงนะคะ ก็คือดาวอังคารนะคะ ดาวพระพุธแล้วก็ดาวศุกร์นะคะ ดาวพระพุธและดาวศุกร์ได้ตำแหน่งคู่ธาตุน้ำนะคะ ตามความหมายของดาวตำแหน่งนี้นะคะ เดือนนี้ท่านอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับบุตรบริวารนะคะ รวมถึงเรื่องการงานด้วย เพราะว่าดาวพระพุธมาจากภพเรือนปัตตนิแล้วก็กัมมะด้วยนะคะ อาจจะมีบริวารหรือว่าลูกน้องของท่านนะคะ ที่อาจจะทำงานพลาดนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดอุปสรรคปัญหาในการทำงาน ทำให้ลาภผลที่จะได้นะคะ จากจะได้เยอะก็คือได้น้อยลงนะคะ แล้วก็ดวงของท่านก็คือยังเป็นวินาศกับปุตตะ ก็คืออาจจะมีเรื่องของปากเสียง เรื่องของการใช้อารมณ์ใส่กันนะคะ เนื่องจากมาตกในภพเรือนตนุแบบนี้นะคะ ก็ต้องใจเย็นกันนิดนึงค่ะ จะได้ผ่านปัญหานี้ไปได้ ในเดือนนี้นะคะ ตำแหน่งของเรือนกดุมภะของท่านได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ แล้วก็ยังมีดาวอาทิตย์นะคะที่มาจากภพเรือนสุภะของท่านนะคะ แล้วก็ความหมายดาวดวงนี้นะคะ นั่นก็หมายถึงว่าท่านก็อาจจะมีการเหนื่อยเรื่องงานนะคะ แต่ว่าจะมีความสุขเรื่องการทำงานนะคะ ท่านจะได้ความสุขแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ดาวที่มีดาวเสาร์มาสถิตอย่างนี้นะคะ อาจจะมีลักษณะของการจะต้องลงมือทำแล้วก็เหนื่อยมากนะคะ แต่ว่าลาภผลจะได้กลับมาคุ้มเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนค่ะ เนื่องจากดาวเสาร์ในตำแหน่งปัจจุบันได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งนะคะ ท่านอาจจะได้ทรัพย์จากของที่เป็นมือสองนะคะ หรือว่าของที่เสียหายไป หรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรืออาจจะเป็นพินัยกรรมอาจจะเป็นสิ่งของที่คนอื่นไม่เห็นค่าแล้ว แล้วท่านนำมาแปรรูปแปรสภาพใหม่ได้นะคะ ถือว่าเป็นดวงชะตาที่น่าอิจฉาสุดๆเลยล่ะค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ทรัพย์ใหญ่ท่านจะได้มันมาแน่นอนนะคะ แล้วก็เรือนกดุมภะถึงตำแหน่งจะเป็นเกษตรนะคะ แต่ว่าท่านจะได้มันมาจากการสูญเสียการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการนำของเก่าๆของที่แตกหักของที่พังมานะคะ แต่มันจะเป็นทรัพย์ใหญ่นะคะ เนื่องจากตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ช่องแม่มดพยากรณ์ กดติดตามกันได้ในช่อง ᴏᴜᴛᴜʙᴇ นะคะ เราจะอัปเดตคลิปให้กับท่านนะคะ ล่วงหน้าประมาณ 2 เดือนนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเรามาพบกันใหม่ เป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับเดือนมีนาคมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะ ช่วงนี้โรคระบาดก็ยังมีอยู่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องแม่มดพยากรณ์กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์